สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่จัสมิน Channel นะคะ วันนี้ค่ะจัสจะมาเล่นกิจกรรมนี่เลย กิจกรรมปาโป่งสงกรานต์แจกเพชรคูณ3นะที่ GM เขาเอามาให้เราเนาะก็คือเราเติมเท่าไหร่เราก็จะได้เพชรคูณ 3 ไปเลยนะ ซึ่งเราจะได้โบนัสการเติมเพชรเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับดวงของเราในการปาลูกโป่งแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจัสจะดวงดีหรือเปล่าวันนี้อันนา ถ้าอยากรู้แล้วเข้าไปรับชมกันเลยจ้า แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เข้าไปรับชมคลิปนี้กันเลยจ้า กิจกรรมปาโป่งจัดว่ากิจกรรมอันนี้นี่หลายคนรอดูอยู่ เพราะว่าอะไรรู้มามันเป็นกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามานี่วันนี้เว้ย ขอทำใจก่อนสุ่มได้ไหม คือกิจกรรมนี้ขอทำใจก่อนสุ่มเลย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ช่วงนี้มันเทศกาลสงกรานต์ก่อนจะสุ่มกิจกรรมนี้ เรามีของที่เหมาะกับการสุ่มมากเลยนะเป็นไอเทมที่เหมือนในเกมนะคะหนึ่งเลยคือหมวกอาบน้ำนะคะหมวกอาบน้ำสองคือขัน แต่อันนี้ไม่รู้ว่าจะช่วยให้เราดวงดีหรือเปล่านะคะ ต้องมาดูถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนหมวกแล้วแหละ มา พร้อมเล่นกิจกรรมนี้แล้วค่ะ กิจกรรมนี้มาเล่นยังไงไม่รู้แต่ว่าเรากันเปียกไว้ก่อนละหนึ่ง เฮ้ยเพลง เฮ้ยเพลงทำไมเพลงมันโคตรเท่เลยวะทุกคนเพลงโคตรเท่เลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวขออ่านวิธีการเล่นกิจกรรมนี้ก่อนงงๆนะ เห็นเป็นกิจกรรมสาวน้อยตกน้ำใช่ปะเขาเรียกกิจกรรมสาวน้อยตกน้ำปะกิจกรรมวันนี้มันเล่นได้ถึงวันที่ 16 เมษายนนะ กดปาลูกโป่งนะคะ ในการหมุนนะคะ แล้วก็เติมเพชรขั้นต่ำและโบนัสที่ผู้เล่นได้รับ ผู้เล่นสามารถกดปาใหม่สำหรับการหมุนจำนวนเติมเพชรขั้นต่ำหรือโบนัสที่ผู้เล่นได้รับในราคา 9 เพชร ก็คือค่าปาครั้งละ 9 เพชรถูกไหมเมื่อผู้เล่นเติมเพชรเกินขั้นต่ำที่กำหนดผู้เล่นสามารถกดรับโบนัสจากเพชรที่ผู้เล่นเติมได้ทันที รับโบนัสได้ 30 ต่อผู้เล่น โบนัสสูงสุดคือ 5,000 เพชรต่อสิทธิ์30 5,000 เพชรก็เท่ากับ 15,000 เราสามารถรับโบนัสได้ถึง 15,000 เพชรถูกไหมโอ้โห ใครเล่นกิจกรรมนี้แล้วบ้างคะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เติมเพชรขั้นต่ำก็คือชุดน้องผู้หญิงนะคะ น้องช้าง ส่วนโบนัสก็คือน้องผู้ชายใช่ไหมมี1 2 3ตรงนี้ เติมเพชรรับโบนัสไปเลย3สิทธิ์ปาลูกโป่งอะลองปามั่วๆก่อนสักรอบแล้วกันปาลูกโป่ง เดี๋ยว อ๋อ ก็คือถ้าเราเติมเพชรขั้นต่ำเอ้ากดปลาทีเดียวได้2รอบเลยเหรอ กำลังงง อ๋อ ก็คือถ้าเราเติมเพชรขั้นต่ำ 1,479 เพชรใช่ปะ เราจะได้รับโบนัส 40% ก็คือ 591 เพชรใช่ไหมไหนลองบวกลบคูณหารแป๊บ พอดีว่าเก่งเลขอยู่แป๊บนึงนะทุกคน บวก 40% บวก 40% โอ้ อ่ะสรุปได้ละ ก็คือด้านผู้หญิงก็คือเติมเพชรขั้นต่ำนะคะ ก็คือเราต้องเติมเพชรขั้นต่ำตามที่เขาตรงนี้นะ สมมติว่าจะเติมไป 1,500 เพชรหรือ 1,479 เพชรนะก็จะได้รับโบนัสไปเลย 591 เพชรนั่นเองโอ้โหอย่างนี้นี่เองแต่อยากลองว่าถ้าเกิดปลาใหม่ตรงผู้ชายเนี่ยจะอยากได้สัก100โบนัส100จุ่มไปแล้วหนึ่งทีอุ้ยโบนัส70
Wow.
ทุกคนโบนัส70ถือว่าคุ้มนะ เติม 1,479 เพชร ได้ 1,035 เพชร เดี๋ยวเช็คตังค์ในกระเป๋าก็ตังค์ในกระเป๋ามีกี่บาทวะหนึ่งสองตังค์ในกระเป๋ามี100 เดียว พอเติมปะวันนี้ พอเติมไหมอะ กำตังไว้แน่นๆทุกคนจะขอลองปลาฝั่งผู้หญิงใหม่ เผื่อว่าแบบได้ขั้นต่ำถูกๆ ขั้นต่ำน้อยๆหน่อย จุ่มไปหนึ่งที 1,300ขอแบบขั้นต่ำสักแบบ400-500ได้ปะ ตังค์ไม่พอเติมเนี่ย 1,300อีกอะ โอ้1,200จริงๆมันก็คุ้มนะทุกคนเติมไป1,200ได้800 1,200จะว่าขั้นต่ำทุกคนคะมีใครแบบ ได้เติมเงินขั้นต่ำต่ำกว่า 1,000 ไหมอ่ะอันนี้ถามก่อนเพราะว่าถ้าไม่มีใครได้ต่ำกว่า 1,000 จะได้ไม่ต้องกดจะเอาอันนี้แหละมีสูงสุด200ครับผมได้190จริงเหรอ โบนัสอันนี้มันมีสูงสุดถึง200เลยเหรอโอ้โห ปาโชว์เด็กไปทีงั้นอะ แสดงว่า70นี่น้อยไปใช่ไหมสูงสุด300สูงสุด200โอ้โหทุกคน ก็ จะรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจแล้วจริง โอ้โห ทำไมจะปาไม่ได้เลยอ่ะ ไม่เห็นขึ้น100เลยเดี๋ยวไปอ่านใหม่แป๊บ อ๋อเพชรคูณ3เพชรคูณ3แสดงว่า300เปอร์โอเคทุกคน เอาทีละ step เราจะเอาขั้นต่ำ100ให้ได้ทำไมยังไม่มา ทำไมดวงจันทร์ไม่เห็นจะดีเลย 70% มันได้น้อยไปอ่ะมีน้องๆบอกว่าแบบได้100 กว่า200 กว่า300 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเฮ้ยไอคนที่บอกว่า100 200อ่ะมันมีจริงๆเหรอ ใครกดได้บ้างอะใครกดได้บ้างเหรอกดไม่เห็นได้เลย มันมีจริงๆเหรอคะ มันจับตาดูจัสมินให้ดิ 70% ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะ 100% แล้วค่ะ 40% มันใช่ปะวันนี้ เราแบบไม่ต้องแจ้งเตือนละกันกดแล้วแบบได้เลยอ่ะทุกคนเนาะเนาะกดแล้วได้เลย 80% ทุกคน 80% มาละ ใกล้ละ ใกล้ละใกล้คำว่า 100% ละ โอ้โห70ถ้าสมมุติจัดไม่ได้ 100% เลยจะเหลืองบแค่704เพชรจะใช้อีกแค่704เพชรถ้าไม่ได้จะก็ไม่เอาแล้วนะ ไม่ได้จะก็ไม่เอาแล้วนะจะถือว่าจัดให้เป็นแบบค่าสงกรานต์ GM แล้วนะจะไม่เอาแล้วนะถ้าเกิดไม่ได้100เนี่ยจะมีงบอีกแค่704เพชรถ้าเกิดไม่ได้จะไม่เอาแล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบหมดตัวทำไงเนี่ย 70% ไม่ได้อ่ะ จุ่มไปหลายทีแล้วว่าหนูเอ้ย พี่ว่านะเราต้องลองสุ่มจากขั้นต่ำถ้าเราได้ขันต่ำอะถ้าเราได้ขันต่ำน้อยๆนะทุกคนถ้าเราได้ขันต่ำน้อยๆเราน่าจะมีโอกาสได้โบนัส999เพชรจะว่าได้ จะว่านี้ได้ แล้วแหละต่ำกว่าพันมา1เพชร แต่จะว่าจะลองเติมก่อนลองใช้สักสิทธิ์หนึ่งก่อนเผื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นทุกคน เดี๋ยวลองออก ถ้าเราเติมเท่านี้เติมเวลาเท่านี้จะได้รับโบนัส700เติมไป 1,000 ได้โบนัส700คุ้มไหมคุ้มอยู่ เกือบ 50% อ่ะเดี๋ยวเราลองปาลูกโป่งเพื่อเอาสิทธิ์รอบที่2ทุกคนเผื่อชีวิตจะดีขึ้น โอ้โห 80% เพื่อ 80% อาจจะบุญของพี่แล้วแหละ ทำไมเราไม่เห็นดวงดีเหมือนน้องๆบ้างเลยไม่เคยมีดวงกับคนอื่นเขาเลยกิจกรรมมาเมื่อไรกูเมาตูทุกรอบ จัดว่าจัดเอานี้แหละทุกคน900จะเติมเอานี้แหละเยอะสุดในชีวิตจัดละ เยอะสุดในชีวิตจัดละค่ะเติมเงินขั้นต่ำ999นะคะโบนัส80อันนี้คือเยอะสุดในชีวิตจัดแล้วทุกคนจะเติมมาอีกทีหนึ่งไปแล้วค่ะ600 บาทวันนี้รอบแรก300รอบ2 300อ่ะเรากดรับโบนัสก่อน มาดูกันว่ารอบสุดท้ายรอบที่3เราจะมีอะไรดีในชีวิตบ้างหรือเปล่า <laughs> ก็ยังไม่ดีขึ้น โอ้ย ทุกคนจะพอละไม่เอาละ ช่างแม่ง 100% 100% ไม่เคยมีอยู่ในพจนานุกรมชีวิตของจัดอยู่แล้ว พอดีกว่าพอละกิจกรรมนี้ใครโชคดีก็เติมไปนะใครโชคไม่ดีเหมือนพี่ก็สู้ๆนะหัดทำบุญบ้างนะพวกเราอ่ะหัดทำบุญบ้างพอละไม่กดละ กดเยอะกว่านี้เดี๋ยวขาดทุนกำไรนิดหน่อยก็พอดีกว่าไม่ได้กำไรอะไรเลยนะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้เรื่องนี้มันอยู่ที่ดวงแล้วล่ะค่ะดวงใครดีก็ได้ไปดวงใครไม่ดีก็เกลือเหมือนจัสมิน